เราท่านทั้งหลายทุกผู้ทุกคน มีบุญกุศลอย่างยิ่ง ที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาคำสั่งสอนอมตะวาจา คำสั่งสอนในพระพุทธศาสนานี้ไม่สอนให้งมงาย ไม่สอนให้ลุ่มหลงไม่สอนให้ขอพรอ้อนวอนอย่างเดียว คำสอนในพระพุทธศาสนาสอนด้วยเหตุด้วยผลสอนด้วยปัญญา ประกอบด้วยปัญญาเราพึ่งตัวเองตลอด อัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตนทำไมถึงว่าอย่างนั้น ตนเมื่อตนเป็นที่พึ่งของตนแล้วทำไมเราไปขอพรไปไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อีกเล่า ก็คือเราได้ทำความดีไว้ ได้สวดมนต์ได้ไหว้พระได้ทำบุญให้ทานรักษาศีล เมตตาภาวนาสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน อันนี้แหละจะเป็นที่พึ่งของเรา ถ้าเราไม่ทำสิ่งที่ดีๆเราก็ไม่มีที่พึ่งทางใจของเรา นึกถึงสิ่งใดก็มีแต่สิ่งที่เศร้าหมอง มีแต่สิ่งเดือดร้อนที่ผ่านมาในชีวิตเราก็ไม่เกิดปิติ ปิติคือความอิ่มอกอิ่มใจ ปิติปาโมทย์ ในพระพุทธศาสนาเนี่ยสอนเรื่องปิติปาโมทย์นั่น เป็นอาหารของใจ